สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับผู้เริ่มต้นเรียนนะคะ นับหนึ่งเลยก็คือ มาทำความรู้จักคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆที่ควรรู้ค่ะ แผ่นแรกนะคะจะเป็น seven days of the week ก็คือ เจ็ด วันในสัปดาห์นะคะ วันทั้ง เจ็ด ในสัปดาห์ วันจันทร์ Monday Monday วันอังคาร Tuesday Tuesday วันพุธ Wednesday Wednesday วันพฤหัสบดี Thursday Thursday วันศุกร์ Friday Friday วันเสาร์ Saturday Saturday วันอาทิตย์ Sunday Sunday สำหรับการใช้พวกวันต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่เราจะมักใช้คู่กับประโยคที่ว่า ถ้าถามเกี่ยวกับว่า วันนี้คือวันอะไร Today is จุดจุดจุด Today is จุดจุดจุดอ่าอย่างเช่นวันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมคะ Today is Thursday Today is Thursday วันนี้คือวันพฤหัส ส่วนถ้าเราจะถามว่าเมื่อวาน ประโยคที่ใช้ถามเมื่อวานก็คือ yesterday was yesterday was เมื่อวานคือวันจุดจุดจุดเมื่อวานคือวันพุธ Yesterday was Wednesday. Yesterday was Wednesday. เมื่อวานคือวันพุธ ถ้าจะถามถึงวันพรุ่งนี้ ใช้ประโยคที่ว่า tomorrow will be tomorrow will be จุดจุดจุดพรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ ก็จะใช้ประโยคที่ว่า tomorrow will be Friday. Tomorrow will be Friday. พรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์ ใครที่ยังเป็นคนที่เพิ่งมาเรียนนะคะ ก็วนดูหลายๆ รอบค่ะ จะได้เข้าใจนะสำคัญนะวันทั้งเจ็ดพื้นฐานเลยค่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Months of the year. Months of the year.
สิบสอง เดือนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคำศัพท์พื้นฐาน เดือนมกราคม January January มกราคม กุมภาพันธ์ February February กุมภาพันธ์ มีนาคม March March มีนาคม เมษายน April April เมษายน พฤษภาคม สั้นๆเลยค่ะ May May พฤษภาคม มิถุนายน June June มิถุนายน กรกฎาคม July July กรกฎาคม สิงหาคม August August สิงหาคม กันยายน September September กันยายน ตุลาคม October October ตุลาคม พฤศจิกายน November November พฤศจิกายน ธันวาคม December December ธันวาคม ฟังหลาย ๆ รอบนะคะ ทบทวนนะ จดแล้วก็จะได้จำค่ะ My body my body ร่างกายของฉัน คำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรา คำแรกค่ะ หัว head head หัว ตา eye eye ตา จมูก nose nose จมูก มือ hand hand หัวเข่า knee knee K N E E knee หัวเข่า เท้า foot foot เท้า ขา leg leg ขา แขน arm arm แขน mouth mouth ปาก ear ear หู ฟังหลาย ๆ รอบค่ะ เป็นการทบทวนเนาะ พยายามจำให้ได้นะคะ ฤดูกาล seasons seasons ฤดูกาล มีสี่ฤดูนะคะ ฤดูร้อน summer summer ฤดูฝน rainy rainy ฤดูฝน ฤดูหนาว winter winter ฤดูใบไม้ร่วง autumn autumn ฤดูใบไม้ร่วง ต่อมาเป็นสภาพอากาศนะคะ weather weather แดดจ้า มีแดด sunny sunny ฝนตก rainy rainy ลมแรง windy windy หนาว cold cold ร้อน hot hot พายุ storm storm พายุ This these that those คำแรก this แปลว่าอันนี้นะคะ ใช้พูดถึงหรือชี้ สิ่งที่มีอันเดียวอยู่ใกล้ตัวเราค่ะ เช่น This is a book. This is a book. นี้คือหนังสือหนึ่งเล่ม This is a book. คำต่อมา T H E S E these these แปลว่าเหล่านี้นะคะ ใช้กับสิ่งของหรือสิ่งที่มีหลายอันหลายอย่างหลายตัวนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเรา ใกล้ๆนะคะ แต่ว่ามีหลายอัน เช่น These are books. These are books. เหล่านี้คือหนังสือ พวกนี้คือหนังสือนะคะ มีหลายเล่มอยู่ใกล้ตัวเรา คำต่อมา that that แปลว่าอันนั้นนะคะ มีอันเดียวนะคะ อยู่ไกลนะคะ อยู่ไกลอยู่นู่นนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ไกลตัวเรา แต่ว่ามีอันเดียวใช้ that เช่น That is a book. That is a book. อันนั้นคือหนังสือหนึ่งเล่ม That is a book. เห็นไหมคะ มืออยู่ไกลนะ อันเนี้ย อยู่ไกลหนังสืออยู่นู่นนะคะ นั่น อันนั้นคือหนังสือหนึ่งเล่ม คำต่อมาค่ะ those those แปลว่าเหล่าโน้น อยู่โน่นเลยค่ะ แต่ว่ามีหลายอัน ใช้พูดถึง ของที่มีหลายอันอยู่ไกลตัวเรานะคะ อยู่ไกลไปเลยอยู่โน่น Those are books. Those are books. เหล่าโน้นคือหนังสือหลายเล่มนะคะ มืออยู่ตรงนี้ชี้หนังสือโน่นนะคะ อยู่ไกล Those are books. Those are books. เหล่าโน้นคือหนังสือหลายเล่มนะคะ อยู่ไกลตัวเราแล้วก็มีหลายอัน This, these, that, those นะคะ เป็นคำศัพท์พื้นฐานนะ ฟังหลายๆรอบค่ะ จดด้วยจะได้จำได้ค่ะ
สนใจเรียนติดต่อได้ทาง Facebook เท่านั้นนะคะ อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทั้งในช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยก็คือเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ